ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะลองมาซ่อม ตัวอะแดปเตอร์ของ กล้อง วงจรปิดกันนะครับ ตัวนี้สเปคมัน สิบสอง โวลต์นะครับ สอง แอมป์นะครับ แต่ปัญหาคือ เวลาไปเสียบกับเครื่อง ซี ซี ที วี แล้วมัน ไม่ติดนะครับ เช็คไฟแล้วปรากฏว่า ไฟตกนะครับ ไฟเหลือ สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับว่า น่าจะเป็นที่อะไรนะครับ แต่ผมสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ น่าจะเป็นที่ ตัว C filter ขาออกนะครับ ตัวนี้ก็แกะยากนะครับ ต้องงัดนะครับ หรือใครถ้ามีลมร้อนเป่าก็ได้นะครับ เป่าให้กาวละลายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้แตกเลย อึ๊บ โอเค อึ๊บ แตกแล้วด้านหนึ่งนะครับ โอเค นั่นไงครับ น่าจะใช่จริงๆนะครับ เพราะว่า สังเกตตัวนี้ไหมครับ มันค่อนข้างจะบวมเลยนะ มันนูนๆเห็นไหมครับ ปกติเนี่ย ถ้าสองด้านข้างมันจะเรียบนะครับ อันนี้มันนูนนะ เขาเรียกว่าซีบวมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ต้องงัดนิดนึงเพราะว่าเขาติดกาวไว้ อย่าลืม เคลียร์ไฟ สามร้อยก่อนนะครับ สีตัวนี้ แต่คิดว่าไม่น่ามีเพราะว่า วงจรมันทำงานได้อยู่นะครับ มันมันน่าจะเคลียร์ตัวเองได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะแกะ ซี สองตัวนี้ออกมาเทสดูนะครับ มาร์คขั้วไว้ไว้ให้ดีนะครับ ว่าบวกลบอยู่ไหนนะครับ บวกอยู่ด้านนอก โอเค ครับมาลองแกะกันดูเลย ออกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สเปคมัน หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองวัดไฟดู อ่ะ วัดประจุดูนะครับว่า เหลือเท่าไหร่ ก็อย่าให้โดนมือนะ เดี๋ยว ค่ามันคลาดเคลื่อน อึ๊บ หกเองนะ เห็นไหม ไม่ถึงด้วยนะครับ จาก หนึ่งพัน เหลือหกนะครับ น้อยมาก เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เอาอีกตัว หลุดมาแล้ว ร้อยห้าสิบห้านะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ดูเลยนะครับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์ นี่หนึ่งร้อยไม่ใช่ หนึ่งพัน ไมโครฟารัด สิบหก โวลต์นะครับ ตัวโวลต์เนี่ยอาจจะสูงกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ความจุควรจะเท่าเดิมนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีผลต่อแรงดันไฟนะครับ อันนี้ ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ ตัวตัวใหม่จะอ้วนกว่า วัดประจุก่อน มีตัวช่วยไม่ยอมใช้ ดูซิได้เท่าไหร่ หนึ่งมิลลิก็ประมาณ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดแหละครับ โอเค นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ เท่าเดิม มาใส่เลย บวกอยู่นอกนะครับ ดูให้ดีนะ ใส่ผิดนี่ตูมตามได้นะ ใส่ซีผิดขั้วนี่ระเบิด ตัวนี้ก่อนก็ได้ เนื่องจากมัน มันอ้วนกว่าเดิมนะ มันก็เลยใส่ยากนะครับ แม่ ปัญหาทีนี้ ปัญหาเกิดแล้ว ทำไม เดี๋ยวผมหาวิธีก่อน อ่ะ ตัวแรกได้แล้วนะ บักกรีกัน เอาให้อยู่ก่อน ตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้สามสิบห้าโวลต์เลยนะครับ โวลต์สูงกว่าได้นะแต่ความจุไม่ควรต่ำกว่า ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับเล็งให้ดี นี่มันอาจจะสูงกว่าเดิมนะ ทีนี้ปิดฝาได้แบบว่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมหาตัวใหม่ดีกว่านะมันใส่ไม่ได้ เจอมาใหม่ตัวหนึ่ง อันนี้รื้อมาจากตัวอะไหล่เก่า ลองวัดดูสิ ถ้าค่าประจุได้ก็เอามาใช้ได้นะครับ พวกอะไรเสียๆเนี่ยอย่าไปทิ้งนะเก็บไว้เผื่อได้ได้ใช้ โอเคได้ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบไมโครฟารัด ดีเลย ออกไป มาลองเลย เก็บซีก่อน ลองเปิดไฟนะครับ ปุ๊บ วัดโวลต์ มาสิบสองโวลต์หรือเปล่า โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ก็สาเหตุเกิดจากตัว ปิดไฟก่อน นะสรุปสาเหตุนะครับเกิดจากตัว ตัว ซี กระป๋องตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับที่มันบวม นะครับ ให้ดูนะบวมยังไงนะดูนะ นะ อาการบวมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ประจุมันแห้งนะครับเหลือไม่เท่าเดิมนะเปลี่ยนปุ๊บ แรงดันไฟก็กลับมาเป็น สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี C สองตัวนี้นะครับ ไฟที่ออกมาจาก หม้อแปลงนะครับผ่านไดโอดมาเนี่ยมันไม่ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ มันมาทวีแรงดันที่ตัวตัว C ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อาการเสียคือไฟตกนะครับไฟไม่ครบ สิบสอง โวลต์นะครับก็ให้สันนิษฐาน C ขาออกเลยนะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ C กระป๋องขาออกนะครับ เปลี่ยนเลยแล้วก็หายนะครับโอเคใช้ได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ